สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ เอฟ ซี สปอยก่อนเตะทุกท่านเลยนะ ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะผมกับผมจอนะฮะวันนี้จอนก็จะนำบทวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆนะฮะมาฝากเพื่อนๆสองคู่ด้วยกันนะ แต่ว่าก่อนอื่นเลยก่อนที่จะไปฟังบทวิเคราะห์วันนี้นะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์คลิปคอนเทนต์นี้เป็นกำลังใจให้กับจอนและทีมงานด้วยนะฮะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนเนี่ยที่อยากมีกลุ่มสังคมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนทัศนะแนวทางนะฮะและยังมีทัศนะทีเด็ดฟุตบอลให้ตลอดทั้งวันแบบไม่มีกั๊กเลยนะสามารถแอดไลน์หรือคลิกลิงก์สีฟ้าทักเข้ามาได้เลยนะที่สำคัญเข้ากลุ่มฟรีครับผมสำหรับโปรแกรมวันนี้นะก็เริ่มกันที่ศึกพรีเมียร์ลีกคู่เดียววันนี้นะฮะระหว่างเบรนท์ฟอร์ดครับเปิดบ้านพบกับลิเวอร์พูลนะคู่นี้จะทำการแข่งขันกันในเวลาเที่ยงคืนครึ่งบ้านเรานะก็ต้องบอกว่าเบรนท์ฟอร์ดเป็นทีมมามืดเลยนะที่ทั้งเอาชนะแล้วก็ยันเสมอกับทีมใหญ่ๆอย่างเกมล่าสุดครับก็บุกไปเอาชนะเวสต์แฮมถึงถิ่น สองศูนย์ เลยนะฮะแล้วก็ก่อนหน้านั้นก็ยันเสมอกับสเปอร์มาได้สองประตูต่อสองนะแล้วก็รวมไปถึงเกมในลีกก่อนพักช่วงฟุตบอลโลกนะพวกเขายังสามารถบุกไปเบียดเอาชนะทีมแกร่งอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้มาได้ถึงสองประตูต่อหนึ่งเลยส่วนทางด้านของลิเวอร์พูลครับก็ต้องบอกว่าผลงานของพวกเขานะฮะยังเอาแน่เอานอนไม่ได้นะเกมที่แล้วที่เอาชนะเลสเตอร์มาได้แบบบุดหวิดนะก็ต้องบอกว่ายิงเองไม่ได้ครับนะทั้งสองประตูเลยนะซึ่งก็เป็นการพลาดทำเข้าประตูตัวเองของทางด้านวอร์ดฟราสเรียกได้ว่าการเข้าทำของลิเวอร์พูลยังไม่คมนะฮะต้องอาศัยดวงนะเกมนี้เป็นเกมในบ้านของเบรนท์ฟอร์ดมองดูแล้วน่าจะไม่ง่ายครับนะฮะบวกกับสภาพความพร้อมของทีมเองก็ไม่ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับผมได้พักเพียงแค่สองวันทั้งคู่นะแถมตัวหลักๆก็สลับกันเจ็บนะครับผมแบบนี้ดูแล้วคงเบียดกันยากครับนะแล้วก็เลทให้ทางด้านของลิเวอร์พูลต่อแพงถึงหนึ่งลูกเลยนะครับผมดูแล้วอาจจะชนะไม่ขาดถึงสองประตูนะฮะแล้วก็สกอร์รวมคู่นี้อาจจะไม่ถึงสี่ประตูด้วยนะครับผมขอลองเบรนท์ฟอร์ดครับน่าจะยันเสมอได้ครับคู่นี้ฮะส่วนคู่ที่สองครับก็ยังอยู่ในอังกฤษครับไปดูกันที่ลีกแชมเปี้ยนชิพละกันนะครับผมเป็นคู่ระหว่างเวสต์บรอมวิชเปิดบ้านพบกับเรดดิ้งนะคู่ที่จะทำการแข่งขันกันในเวลาสี่ทุ่มบ้านเราฮะก็เริ่มกันที่เจ้าบ้านเวสต์บรอมนะครับผมผลงานช่วงหลังเริ่มไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะถึงแม้ว่าจะมีสะดุดไปแพ้ให้กับโคเวนที่นะครับผมหนึ่งประตูต่อศูนย์แต่ว่าภาพรวมก็ถือว่ายังคงรักษามาตรฐานได้ดีนะฮะแล้วก็เรียกได้ว่าแข็งแกร่งเลยทีเดียวนะสำหรับทางด้านของเวสต์บรอมวิชนะฮะส่วนผู้มาเยือนครับเรดดิ้งผลงานช่วงหลังเนี่ยก็ต้องบอกว่าเริ่มกระเตื้องขึ้นนะฮะทำได้ดีเช่นเดียวกันนะครับผมแต่ว่าเกมนอกบ้านของพวกเขานะครับผมยังคงคาดหวังได้ยากนะก็ต้องบอกว่าวันนี้มาเยือนเวสต์บรอมด้วยนะครับผมฟอร์มที่กำลังมั่นใจเลยนะแล้วก็เป็นเกมในบ้านของเวสต์บรอมในบ้านเวสต์บรอมยังไม่แพ้ใครเลยนะครับผมแล้วก็ชนะรวดติดต่อกันถึงสี่นัดนะฮะแล้วก็เป็นการชนะที่แบบไม่เสียประตูเลยนะครับผมดูแล้ววันนี้เรดดิ้งน่าจะรอดยากนะครับผมขอตามเวสต์บรอมครับวันนี้นะสดชื่นแน่นอนครับหนึ่งเม็ดมีแน่ๆครับลุ้นเป็นที่สองอิ่มได้เลยครับก็สรุปสองคู่วันนี้นะครับผมที่จะพาเพื่อนๆเข้าวินไปได้ตัวแรกนะครับผมขอลองไปที่เบรนท์ฟอร์ดหนึ่งช่วงตัวครับส่วนคู่ที่สองครับต่อเวสต์บรอม ศูนย์จุดเจ็ดห้า ได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอทุกท่านโชคดีฮะหากต้องการรับทัศนะเพิ่มเติมสามารถติดตามไลฟ์สดทุกวันได้ที่ช่อง TikTok สปอยก่อนเตะนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ